เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆผมคลิปนี้เป็นที่ดินสวนมะม่วงนะครับ ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับผมเนื้อที่7ไร่3งานนะผมราคาไม่แรงนะครับ ไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถเข้าทำประโยชน์ได้เลยนะผม มีเนื้อที่ทั้งหมด7ไร่3งานกับอีก80ตารางวานะครับ เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับผมเหมาะกับท่านที่ต้องการ หาธรรมชาตินะผมพักผ่อนปลูกบ้านปลูกสวนนะครับ อากาศเย็นสบายด้วยนะครับผมวิวภูเขามีน้ำไฟพร้อมนะครับครบผมมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงด้วยนะครับผมอยู่ใกล้แหล่งความเจริญนะครับ พิกัดนะครับอยู่ระหว่างพุแคกับวัดพระพุทธบาทน้อยนะครับผมวัดพระบาทน้อยนะครับขออภัยนะครับผม พุแคกับวัดพระบาทน้อยนะครับ นี่ผมผลไม้สวยๆเลยนะครับ เข้าอยู่ก็มีรายได้เข้าได้เลยนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับเบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะผมไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน